พี่ดับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับ วันนี้เมนูผัดกะเพราครับผม เจ๊ติ๊กเหมือนเดิมครับ แม่ครัวประจำบ้านเรา นี่ครับ ผัดกะเพราหมูหรือไงครับ ผัดกะเพราหมูครับ ผัดพริกแล้วก็กระเทียมลงไปแล้วครับ แล้วก็หมูตามลงไป แล้วก็ให้เข้ากันครับพี่น้อง หมอเชื้อโรคนอนหลับครับ ไม่เป็นไรครับผม <laughs> สำหรับเจ๊ติ๊กก็เชื้อโรคนอนหลับครับตอนนี้ ไม่เป็นไรครับ ทำกินเอง ทำความสะอาดดีอยู่ครับ นี่ครับ ใส่เป็นใบกะเพราแห้งด้วยพี่น้อง แต่ว่าใบกะเพราสดนี่บ่มีครับผม เลยใส่ใบกะเพราแช่แข็งครับ นี่ครับ ซื้อเป็นสำเร็จรูปมาเลยครับ นี่ครับผม เป็นหลุมเป็นหลุมมาสิครับ เมืองนอกต้องใช้แบบนี้ครับ หาใบกะเพราสดไม่มีครับ ใบกะเพราแช่แข็งแทนครับ แล้วก็แม็กกี้ลงไปก่อนครับผม ซอสแม็กกี้ลงไปก่อน แล้วก็ซอสหอยนางรมครับผม ตามลงไป หอยนางรมลงไปแล้วก็ซีอิ๊วขาว นี่มาเท่า ซีอิ๊วขาวครับพี่น้อง นี่ นี่ครับพี่น้อง แล้วก็คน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 ไป แต่ไข่ดาวก็เรียบร้อยแล้วครับ นี่ไข่ดาวมาทานเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ครับผม ต่อไปก็จะเป็นน้ำตาลนิดหน่อยครับผม เหยาะน้ำตาลไปนิด นี่ครับผม
โอ้ หั่นบักหั่นหมู
บ่ผิดหยัง ไปให้เราแซ่บคือเก่าครับผม ทำกินเองครับผม ใส่ใบกะเพราเหมือนเดิมครับผมพี่น้อง นี่เลยพี่น้องครับผม โอ้ เป็นแซ่บครับ โอ้ย อยากให้กล้องมีกลิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย กล้องมีกลิ่นนี่หอมมีหอยเด้อพี่น้อง แต่ว่าจะใส่ใบกะเพราเลยครับ นี่ครับผม นี่ ใกล้จะสุกแล้วก็ เดี๋ยวก็ใส่ใบกะเพราทีหลังครับ เบิ่งหน้าคนผัดพี่น้อง งามบ่ <laughs> เนี่ยผมของแท้แล้ว ว่า งามสำหรับไปแล้วเนาะ นี่ โอ้ เป็นแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย คนไปคนมา คนมาคนไป ตามเข้ามาด้วยแป้งนัวครับผม แป้งนัวก็เข้าไป รสดีก็ตามมาครับผม นี่สูตร ตามสูตรครับพี่น้อง เจ๊ติ๊กสักอย่างไม่ต้องห่วงครับผม เชฟประจำครอบครัวครับ
บ่น้ำออกอีก
บ่
บ่ได้ใส่น้ำจักหน่อยเลย
โอ้ สุดยอดเลยเนาะ ใบกะเพราใส่ทีหลังบ่ครับ นี่ถึงขั้นตอนสำคัญแล้วครับ ใบกะเพราครับ ใส่จักหลุมเนาะ สองหลุม สามหลุม มา สามหลุมก็หอมกันครับพี่น้อง ขั้นตอนใบกะเพราเรียบร้อย แช่แข็งไว้ตลอดครับผม เพราะว่าไม่ได้ไปซื้อสดครับผม ร้านไทยบ่ได้ไปเลยพี่น้องเอ้ย เอาเนี่ยครับ เอาแบบแช่แข็งนี่แหละครับพี่น้อง กินไปก่อน
เดี๋ยวสดซื้อมาบ่ได้เห็นแล้วเนาะ
นี่บ่ นี่ครับผม อ้าว หลังจากคนไปคนมาแล้วพี่น้อง จะสิตวดลงถ้วยลงจานแล้วพี่น้อง น่าอร่อยไหมครับผม นี่แหละครับผม ผัดกะเพราจานด่วนสำหรับวันนี้ นี่นะครับ เนี่ย นี่แหละครับพี่น้อง ไข่ดาวพร้อม ผัดกะเพราพร้อม แล้วจะตำได้แบบตำแครอท แครอทครับ นี่แหละครับผม เอาครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับผม